は
66,000
まだ馴染めてないのか。
26,000แล้ววะ 25,000 60 600แป๊บนึงนะจัดตัวก่อน <coughs> โอเค เอา200พี่จ๋าอ่ะ ทำไมตู้นี้อ๋อ22โอเค มันเร่งจริงด้วยนี่หว่าตู้มันยังไม่หมดเลย นิวซัพพอร์ตการ์ดูโอเค ตึ๊ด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  มันจะมีใครมาดูกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย8:30แป๊บนึงนะ สักครู่ โอ้ชิต ผมเพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นสวัสดีคุณนัทครับ <laughs> ผมเพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่น what the fuck ขยาย โอเค25,000เอาเลยไปได้เลยไม่รอละ เฮีย มาเลยได้เปล่า โอเคหนึ่งไม่มาสวิตโชไม่ใช่สวิตโชมาเวลาซันเดย์20 30เฮ้ยลงมาแล้ว Kitasanblack คุยซูซูกะไอ้สัตว์อุ้ย อุ้ย โอ้โห diamond มาแล้วอุ้ยชิบโพงสองใบไอ้สัตว์เอ้ย พี่จ๋า ตามจะแตก ไอ้เย้ยสองใบให้พ่อมึงอะ คิงเฮโร่ปหนึ่งเอ้ยปสอง โอเคสวิตโชมาตอนนี้ไม่เอาแล้ว โอ้โห5 60ละ เฮ้ยลุง Kitasanblack พ่อเอชาคักเอชาเกอร์ไอสัตว์ ที่15,000แล้ว โอ้โหเอ็มพอดสอง พี่จ๋าเอาจริงดี ไอ้คุณกายไดมอนด์ผมปลดสองแล้วไอ้เหี้ย100 โลแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวกูแตกว่ะ พี่จ๋าน้ำจะแตก โอ้ เชี่ยโหดเอ้ย คิตาซังโอ้ยไอเดนฟูจิน โอ้พี่จ๋าเลยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ อีก40โล ขอได้เปล่าไปนึงเถอะ โอ้พี่จ๋า น้ำจะแตก โอ้โหหมดสามพี่เชี่ย พี่จ๋า น้ำจะแตก โอ้หมดตัวละไอ้เฮ้ย โอ้โหปวดสี่เรียบร้อย ขวย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอคิตะไม่ออกเลยอะ โอ้พี่จ๋าน้ำจะแตก เชี่ยกูโดนละไดมอนด์กูอยู่ไหนวะเอ็ดเคไอ้เหี้ย โอ้
信頼に応えてみせます。